สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็มาถ่ายทำครับคลิปรีวิวหน่อยครับ เมื่อวานก่อนหลังจากที่เราได้เครื่องมือมาเครื่องมือจากเนื้อหาครับ ก็เป็นเป็ดเป็นไก่อยู่ด้วยกันครับ ที่สังเกต จากการเลี้ยงนะครับ การเลี้ยงไก่ ให้ลูกไก่กับแม่ไก่อยู่ด้วยกันจะดีมากครับเปอร์เซ็นต์รอดก็จะสูงนะ เพราะกลางกลางคืน แม่ไก่ก็จะทำการกกลูกไก่ให้ได้รับความอบอุ่นนะครับจะทำให้ไก่ป่วย เปรียบเทียบกับไก่ตัวที่เราแยกเลี้ยงเองกกเองนะครับมันก็จะป่วยครับเป็นหวัดหน้าบวมบ้างอะไรบ้างครับ ก็ทำให้ไก่ ลูกไก่ ตายนะครับ แต่ส่วนเป็ดตัวนี้ก็เริ่มโตแล้วครับนะฮะ อายุได้ประมาณสักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ได้ครับเนี่ยได้ประมาณเดือนหนึ่งครับนะฮะ มีอยู่นี่เก้าตัวนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันเลย อาหารตอนเช้าตอนเช้านะฮะ เต็ม นี่เลยครับ เต็มกระมังเลยครับนี่เขากินไปแล้ว เดี๋ยว บ่ายๆเราก็จะเติมให้เขาอีกนะครับเพราะช่วงนี้เป็ดกำลังเจริญเติบโตไวมากครับเนี่ย เป็ดชุดนี้นะครับ แต่ระยะการเลี้ยงเป็ด ที่มันจะ สามารถเป็นเป็ดเนื้อได้ก็จะประมาณอยู่เจ็ดแปดเดือนนะครับ นี่เป็น เป็ดเนื้อได้ กินกินได้ รุ่นนี้ก็ต้องเลี้ยงไปก่อนครับพี่น้อง อีกเล้าหนึ่งก็จะเป็น นี่ฮะฝั่งนู้นฮะ เรามีสามเล้าสี่เล้าด้วยกัน นี่ปล่อยอิสระเลยนะครับแต่เรานี่เราขัง ขุนไว้ก่อน ให้เขาโตอีกสักพักไปปล่อยเขาปล่อยก็ต้องดูเขาต้องคอยดูด้วยมีหมาไหมอะไรไหม ประตูสำคัญก็คือหมา กินเป็ดกินไก่ นู่นฮะ นู่นเลยหากันจะยาวเขาหลังจากฝนเริ่มตกแล้วเราก็ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ให้เขาหากินธรรมชาติครับ ถ้าขังไว้นานๆก็ไม่ดีครับทำให้ท้องผูก ทำให้เป็นโรคไส้ทะลุนะฮะเจอมาได้สามตัวสองตัวครับ อยากจะให้ไก่ไข่ดกก็เลี้ยงด้วยอาหารไก่ไข่นะครับพี่น้อง เห็นผลจริงๆครับเนี่ย นี่นี่ก็เริ่มไข่แล้วนะแม่ในไก่ดำภูพานของเรานะฮะ ไข่บ้านอยู่ในสี่ห้าฟองได้ไหมครับเมื่อวานก่อนดู เราจะไม่รบกวนเขานะครับอ๋อ ท่านผู้ใดสนใจ ที่จะนำไปเลี้ยงก็มาซื้อมาขายกันได้นะครับนะฮะ ก็ขายเป็น กิโลครับกิโลร้อยห้าสิบครับ โลห้าสิบ บรรยากาศโดยรอบของเรานะครับ เนี่ย เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาติส่วนเจ้านี้พวกนี้เก่งแล้วครับ เก่งในการหลบหมา แต่เราก็ไม่ประมาทครับเราต้องคอยดูด้วย ช่วงนี้แล้วก็อย่าไปปล่อยนิดนึง แต่ก่อนมันจะเต็มเลยนะครับ ย้อนดูใน YouTube ได้เลย เต็มไปหมดครับเป็ดไก่ช่วงนี้ เนื่องจากว่า เขาหน้าฝนครับโรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะนิดนึง โดยเฉพาะหวัดหน้าบวม ก็หายาตาม ร้านค้าขาย ขายอาหารสัตว์มาให้ครับ เนี่ยเรานี่อีก เมื่อกี้เป็ด เล็ก นี่นี่เล็กสุดครับเพิ่งออกได้มาถึงสองอาทิตย์นี่ ตัวเหลืองขนขนยังเหลืองอยู่นะฮะนะ เราปล่อยเลยครับเนี่ยอิสระเลยที่ว่าเลี้ยง แยกเลี้ยงนะครับนะฮะดูครับดูไก่แยกเลี้ยง มันจะเป็น ออกจะเป็นแบบปุยๆได้ไหมปีกจะตกเนี่ยสังเกตปีกจะตกเลย มันจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนี่ยฮะ เนี่ย ทั้งที่เราก็มีไฟให้นะครับเนี่ยมีไฟให้ความร้อนให้เขาเนี่ย สองหลอดสามหลอดนะฮะไฟให้ความร้อน เลี้ยงก็อยู่ในร่ม แต่ก็มีอาการอยู่ อันนั้นก็ไข่เป็ดนะฮะอีกแม่หนึ่ง นี่กำลังฟักอยู่ครับเนี่ยก็มี เนี่ย แม่หนึ่งนะฮะ แต่ละแม่ก็ประมาณสักสิบสี่สิบห้าลูกได้นะ ถ้าออกครบก็เลี้ยงกันไม่ไหวครับพี่น้อง <laughs> มาแต่อาหาร นะชุดที่เราแยกเลี้ยงเองนะฮะมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนอยู่กับแม่ อยู่กับแม่เขา ครับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ